ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fantasy Town อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาเดินป่าไม่ใช่ป่าสิ เราเปลี่ยนด่านแล้วนะครับ คือผมจบด่านนี้ไปแล้วนี่ ในป่าแห่งมลพิษนะครับ ด่านสุดท้ายก็มีคลิปให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะผ่านด่านนี้แหละ คือผมเล่นเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ส่งของชิ้นสุดท้ายเนี่ย คือผมแค่ไปส่งของชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วผมจะบอกเส้นทางลายแทงดีกว่า จะเรียกว่าลายแทงดีกว่า ลายแทงการเดินแล้วก็วิธีหาของต่างๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีของอยู่ประมาณ 3-4 อย่างที่หายากมากนะครับ คือด่านเนี่ยผมจะบอกว่ามันเปลืองในเรื่องของเลื่อยมาก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมมีเลื่อยอยู่ 700 กว่านะครับ แล้วก็มี pickaxe อยู่ 1,660 คือ pickaxe เนี่ยหายไป 200 พอดีเป๊ะ เพราะว่าตอนก่อนเริ่มเนี่ยผมมี 1,664 นะครับ ตอนนี้เหลือ 1,400 ส่วนเลื่อยเนี่ยมีอยู่ 700 กว่า คือหายไปเกือบ 300 นะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนดาบเนี่ยหายไปประมาณ 50 หรือ 40 นี่แหละ ไม่ค่อยเยอะนะครับดาบ โอเค ตอนเริ่มนะครับ มันจะเริ่มที่ตรงนู้นแล้วผมเดินกลับไปก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในทุ่ง ป่าของหิมะเนี่ย คือมันจะไม่มีในส่วนของกล่องทองหรือกล่องไม้ให้เราเปิดได้เลยนะครับ คือมันจะมีแต่กล่องน้ำเงินนะ อันนี้คือผมไม่รู้นะว่าด่านอื่นต่อไปมันมีหรือเปล่า แต่ด่านแรกที่ผมเล่นเนี่ยคือมีแต่กล่องเงินแบบนี้ครับ แล้วก็ต้องเอากุญแจเงินเปิดตลอด จะไม่สามารถเปิดได้ฟรีนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ คือขึ้นบนไปอ่ะ มันไปทำอะไรไม่ได้นะ ให้เราลงมาครับนี่ ลงมาก่อนแล้วก็เลี้ยวนะครับเนี่ย คือระหว่างทางเนี่ยครับ เราจะขุดเจอกุญแจ มันตลอดนะครับ กุญแจเปิดกล่องเนี่ยทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไม่เจอกุญแจ คือเปิดไปมันก็ไม่ได้ของสำคัญเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่ามันจะให้พวกตั๋ววาฬหรือตั๋วช้างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้เรามาทางนี้ครับ เมื่อมาทางนี้เสร็จปุ๊บ มันจะให้เราหาไม้3อันนะครับ เพื่อไปใส่กองไฟ ตอนแรกกองไฟตรงเนี้ยมันจะไม่ติดนะครับ มันจะดับอยู่ คือเราต้องขุดไม้ตรงนี้นะครับ เป็นจำนวน3อันเนี่ย ขุดตามทางผมเลย3อันนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้อันหนึ่งมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่มันหายไปเนี่ยข้างหน้าผม แล้วก็เอามาใส่ครับ พอมาใส่กองไฟเสร็จปุ๊บ เราก็เดินมาทางนี้ครับ เดินมา แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาเนี่ย เห็นป่ะทุกคน คืออันนี้ผมไม่มีลายแทงไง ทุกคนดูดิ ผมดื้อเสียของไปเยอะ ผมขุดจนเกลี้ยงเลย <laughs> ขุดไปเยอะมาก โอเคครับ จากนั้นลงมา เลยครับ ลงมา แล้วมันจะมาตันอยู่ประมาณแถวๆนี้นะ เท่าที่ผมจำได้เนี่ย มันจะมาตันอยู่แถวๆเนี้ย คือมันจะให้เราเอาหาถังน้ำมา มันจะมีเป็นก้อนน้ำแข็งนะครับ ที่เราไม่สามารถผ่านได้ คือมันจะให้เราหาถังน้ำมา คือตรงเนี้ยผมหาหมดแล้ว เกลี้ยงมาก มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยทุกคน อยู่ข้างล่างผมเนี่ย เห็นบล็อกตรงนี้ปะ มันจะเป็นต้นไม้ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูก่อน ปกติต้นไม้มันจะมี2แบบด่านนี้ เนี่ยครับต้นไม้มันจะมี ทุกคนเห็นซ้ายบนไหมมันจะเป็นต้นไม้ที่หิมะปกคลุมครึ่งต้นแล้วก็เขียวครึ่งต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับจะเป็นต้นไม้ที่หิมะปกคลุมทั้งหมดนะครับมันจะมี2แบบต้นไม้ที่ขุดเราได้ถังเนี่ยจะอยู่ล่างตีนผมเลยนี่ตรงนี้เลยขวามือผมเนี่ยครับคือต้นไม้ตรงเนี้ยมันจะเป็นต้นไม้ที่มีเขียวครึ่งหนึ่งแล้วก็หิมะปกคลุมครึ่งหนึ่งนะครับเมื่อเราขุดมันเสร็จปุ๊บเราจะได้ถังมาหลังจากที่เราขุดต้นไม้เสร็จนี้นะครับคือมันจะได้มาทั้งหมด3ถังนะครับมันจะไม่ได้มาแค่ถังเดียวจากนั้นเราก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับตามทางที่ผมมาเนี่ยคือมันจะให้เราใช้ถังจนครบ3ถังก็คือเอาถังน้ำแข็งนะครับไปตีกับ เอาถังน้ำแข็งเนี่ยไปใส่ก้อนหิมะนะครับเนี่ยตามทางเรื่อยๆพอเราเก็บครบ3แล้ว เราก็เดินกลับไปนะครับเอาหิมะเนี่ยไปใส่กองไฟที่เราเอาไม้จุดตอนแรกนะครับแล้วพอใส่ปุ๊บมันก็จะได้น้ำอุ่นมาอันนี้คือเทคนิคของมันนะครับเนี่ยหลังจากที่เราเอาถังเนี่ยใส่หิมะครบ3ก้อนเสร็จแล้วก็เอาหิมะที่ได้เนี่ยไปใส่กองไฟมันก็จะให้น้ำอุ่นเรามานะครับ หลังจากให้น้ำอุ่นเรามาก็ขุดมาตามทางนี้เลยครับนี่เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำอุ่นไปให้คนแก่นะครับเป็นการส่งภารกิจ โอเคมาทางนี้ครับมาทางนี้กองไฟนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับมันดับอยู่แล้วเราไม่ต้องไปหาฟืนมาใส่ คนแก่จะอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นปะทุกคนเห็นคนแก่ไหมครับ เนี่ยคนแก่จะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เอาน้ำอุ่นเนี่ยให้คนแก่นะครับจากนั้นคนแก่จะให้ไม้เรามา1แผ่นไม้เนี่ยคือเป็นตัวสาเหตุที่เราต้องเอาไปแลกของเพื่อจบภารกิจนะครับจากนั้นให้ขุดลงมาเลยครับขุดลงมาแล้วก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวทีหนึ่ง คือทุกคนอ่ะขุดมาทางนี้เลยนะครับไม่ต้องไปข้างล่างเนี่ยเห็นปะผมขุดเสียของไปเยอะมากดูดิขุดซะโล่งเลยคือผมคิดว่ามันมีทางไปต่อไงแต่จริงๆอ่ะมันต้องขุดมาข้างบนนะครับนี่อ้อมมาครับอ้อมมาเลย เนี่ยแหละครับคือสาเหตุของการไม่มีลายแทง คือมันเยอะมาก <laughs> หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราคือตรงนี้จะมีตัวละคร NPC ทั้งหมด5ตัวนะครับให้เราเอาไม้เนี่ยแลกกับ ผู้หญิงที่ใส่หมวกสีเหลืองนะครับที่ใส่หมวกสีเหลืองแล้วก็คาดสีขาวเนี่ยที่เป็นเหมือนแม่บ้านสักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนเป็นเมดสักอย่างหนึ่งนะครับแต่คือตอนที่ผมแลกเนี่ยผมแลกตอนที่ผมขุดทางไปหาทอมมี่ได้แล้วนะคือผมไม่รู้ว่าต้องขุดไปหาทอมมี่ได้เปล่า ต้องขุดไปหาทอมมี่ก่อนเปล่าถึงจะเอาไม้มาแลกเอาเสื้อไปให้ทอมมี่ได้เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้กดดู NPC ไงพอไปหาทอมมี่ปุ๊บทอมมี่มันให้เราเอาผ้าไปให้ผมก็หาผ้าตรงนั้นแล้วก็ตรงน้ำแข็งเนี่ยเราสามารถเดินไปได้ทุกคนเห็นปะผมขุดจนเตียนเลยคือตรงเนี้ยไม่ต้องไปขุดอะไรมันนะครับเสียของเปล่าผมล่อไปซะหมดแถบเลยทุกคนดูดิ คือรอบเนี่ยผมตีไปหมดเลยมันไม่มีอะไรเลยคือให้เราเอาไม้เนี่ยมาแลกกับ ผู้หญิงที่ใส่หมวกสีเหลืองนะครับมันจะให้ผ้าเรามาจากนั้นเนี่ยคือเราจะเอาผ้าไปให้ทอมมี่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยไม่ต้องขุดลงมานะ เห็นปะมันหลอกผมเนี่ย แล้วมันก็ตันนะครับ ให้เราขุดเลี้ยวขวามาเลย นี่ครับ เลี้ยวขวา จากนั้นก็ขึ้นไปครับ ขึ้นตรงไป ขึ้นตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ล่างมาครับ เลี้ยวทีหนึ่งแล้วก็ลงมา แล้วก็เลี้ยวทีหนึ่งแล้วก็ลงมาครับ จากนั้นลงมาเนี่ย เราจะมาเจอทอมมี่นะครับ แล้วพอเราขุดตรงเนี้ย ถ้าใครขุดตรงเนี้ย ทุกคนจะคิดว่าต้องไปแถวนี้ใช่ไหม จริงๆไม่ต้องนะครับ คือมันหลอกเราครับ เราก็ขุดมาหาทอมมี่ จากนั้นเราก็เอาผ้าให้ทอมมี่ครับ คือตอนแรกผมเนี่ยยังไม่ได้เอาผ้าให้ทอมมี่ไง คือผมยังหาผ้าไม่เจอ ผมก็เลยต้องไปกด NPC ปรากฏว่ามันเอาไม้แลกกับผ้านะครับ คือผมไม่รู้ว่ามันสามารถเอาไม้แลกมาก่อนเราได้ผ้าเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องมาปลดล็อกให้เจอทอมมี่ก่อนนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกันแหละ ถ้ากดแล้วมันแลกไม่ได้ก็ให้ขุดมาหาทอมมี่ก่อนนะ แล้วค่อยเอาไม้ไปแลกผ้านะครับ โอเค เดี๋ยวมาอ่านแม็กกันดีกว่า
Okay.
ทอมมี่ดีขึ้นบ้างไหม แน่นอนต้องขอบคุณนายท่านแม็กและท่านฟิกเลย เธอยังดูหนาอยู่เลย เอาของฉันไปใส่ด้วยนะ โอเคครับ จากนั้นเราก็เอาผ้าให้ทอมมี่เลยนะครับ เท่านี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะ โอเค ทอมมี่ เอาผ้าไป โอเคครับ แม็ก ฉันไม่เป็นไรจริงๆนะ ถ้าเธอเป็นหวัดนี่เป็นเรื่องใหญ่กว่าฉันป่วยอีกนะ อย่าห่วงเลยนะผจญภัยผู้ยิ่งใหญ่ไม่เป็นหวัดหรอก ที่บอกว่าคนบ้าไม่เป็นหวัดดูท่าจะจริง แต่ก็นะ ดีแล้วที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าที่เหลือมา สุดยอดเลยแม็ก มีบ้านอยู่บนนั้นด้วย ไปหาหลบลมหนาวกันดีกว่า โอเค ด่านแรกผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับ แมป3ด่านแรกนะ อันนี้เป็นแมปของบ้านทุ่งหิมะนะครับ แมปที่2จะเป็นอะไรนะ ป่าแห่งมลพิษนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาต่อกันที่ด่านที่2ตอนนั้น เดี๋ยวรอมา cooldown เสร็จก่อนครับ